ได้ยินกันไหมเอ่ย ได้ยินกันไหมคะ เออ ขอใส่หูฟังเนาะ มันถึงจะได้ยิน อืม เรียบร้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็ จะมา ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ทำให้ออนมีวันนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้มี ทำให้มีวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ